สวัสดีครับ พบกับเฮียตี๋นะครับ ช่องเอมินทีวีอีกครั้งนะครับ วันนี้เฮียจะมาคุยถึงเรื่องตัวของที่มีปัญหาเรื่องการส่งเอกสาร นะครับ ยืนยัน นะครับ ณ ปัจจุบันนี้ไลน์แมนนะครับ เมื่อวันที่ 8 ผ่านมาก็คือเมื่อวันศุกร์เนี่ย มีทาง แอดมินชื่อว่าปังปอนชิวๆนะครับ เขาก็ได้ทำการ เหมือนแบบนัดรวมตัว อันนี้เขาบอกแล้วว่าเขาไม่ได้มาประท้วง แต่เขาเหมือนเขาได้มีการนัด ทาง เจ้าหน้าที่ของไลน์แมนเนี่ยเพื่อมาลงมารับเอกสารในส่วนตรงนี้ นะครับ คือตรงนี้เฮียได้ข้อมูลส่วนหนึ่งนะครับ มาจากทางในกลุ่มนะครับ มันจะมี Entertain นะครับที่เป็น Account ตัวนี้ครับที่เป็นรูปแมวนะครับเขาบอกว่า เรื่องการถูกแบนด้วยเรื่องเอกสารเนื่องจากทางระบบตรวจสอบ AI ทางไลน์แมนอาจจะมีปัญหาทางแอดมินเพจไลน์แมนดำได้ชี้แจงเรื่องนี้และวิธีแก้ไข ทางไรเดอร์ที่ถูกแบนด้วยเคส AR บ้าอะไร RA01 นะครับ ให้เตรียมเอกสารไปให้พร้อมนะครับ อันนี้เมื่อวันที่ 8 นะครับ ที่เขาได้เตรียมเอกสารกันไป มาพูดแล้วก็มีอีกกลุ่มหนึ่งจะเป็นวันที่ 11 ก็คือวันจันทร์ ที่จะถึงนี้นะครับ ไปที่ตึก T1 Building นะครับ เวลา 13:30 น.นะครับ เอกสารที่ต้องเตรียมไปสำเนาบัตรประชาชนสำเนาใบขับขี่ ในกรณีที่ใบขับขี่หมดอายุให้ปริ้นใบจอง รอบอบรมที่ขนส่งออกให้เท่านั้นพรบรถตัวจริงใบป้ายวงกลมตัวจริงไอ้ป้ายวงกลมอ่ะก็คือไอ้ตัวแผ่นสี่เหลี่ยมอะครับที่มันเป็นสีชมพู ขอบสีน้ำเงินเนี่ย อันนั้นอาจจะถ่ายรูปมาก็ได้นะครับถ่ายรูปมานะครับแล้วก็ไปปริ้นออกมาพรบเนี่ยคือใบที่เราไปอย่างเช่นถ้าเราซื้อพรบที่เซเว่นใช่ปะมันจะมีใบที่เป็นพรบออกมา ใบหนึ่งที่มันเขียนว่า น่าจะเป็น300กว่าบาทที่ต้องจ่ายตังค์นะครับอันนั้น สำเนาเอกสารที่แสดงว่าตัวเองเป็นเจ้าของรถก็คือสำเนา เล่มเขียวหรือถ้าไม่มีเล่มเขียวคุณต้องมีสำเนาตัวหนึ่งเก็บไว้ที่ตัวอยู่แล้วเพราะว่าเล่มจะอยู่ที่ไฟแนนซ์ นะครับในกรณีที่ไม่ใช่เจ้าของรถให้เตรียมใบเซ็นยินยอมด้วย นะครับในกรณีที่ป้ายรถทะเบียนหายให้ปริ้นใบแจ้งความ ใบขอทำ ป้ายประกาศ รถ ป้ายทะเบียนรถจากขนส่ง ถ่ายรูปตัวเองปริ้นมาด้วยครับโอ้โหแม่งเบอร์ชิบหายปริ้นรูปรถที่ถ่ายเห็นทั้งทะเบียนรถทั้งคันเรื่องปัญหาอื่นๆไม่ต้องมาเพราะเรื่องนี้เคสแค่ RA01 นะครับ ทั้งหมดนี้นะครับที่ตึก T1 เวลา 13:30 น.อยู่จนกว่าจะเปิดระบบครับนี่ไม่ใช่ประท้วงแต่สุดท้ายแล้ววันนั้นเรารู้สึกว่าเขาจะรับเอกสารขึ้นไปอย่างเดียวแล้วก็ยังไม่ได้มีการ confirm ใดๆนะครับ คือ เป็นการยื่นเอกสารนะครับ วันนั้นน่ะเท่าที่ได้ฟังนะครับจากกลุ่มก็คือไปยื่นเอกสารนะครับแล้วก็รอทำการเขาตรวจสอบน่าจะโห ได้สักพักหนึ่งเลยเป็นอาทิตย์อะเฮียว่า นะครับเขาบอกว่า ไม่เกี่ยวกับ อย่างอื่นนะอันนี้เราเป็นเพราะระบบ AI ที่มีปัญหาทางบริษัทเขารับผิดชอบ ว่าระบบมีปัญหาไรเดอร์ก็ควรจะรับผิดชอบด้วย ให้ในความไม่พร้อมนี่ก็อ่านแล้วก็งงๆเนาะ แต่แน่นอนว่าครั้งนี้ไม่ใช่เป็นการไปประท้วงเป็นการไปคุยแล้วก็ยื่นเอกสารนะครับแต่เฮียก็คิดว่า มัน คือจริงๆอ่ะเขาดึงมาตรวจสอบได้อยู่แล้วไอ้ที่ AR01 อ่ะเพราะว่า1ระบบเนี่ย มันก็ดึงมาดูได้อยู่แล้วว่าไอ้สิ่งที่เขาไล่แบน AR01 ไปเนี่ยคุณก็ส่งตัวเนี้ยไม่ว่าจะเป็นทางอีเมลข้อความจริงๆแล้วอ่ะเฮียคิดว่า เป็นการส่งอีเมลน่าจะดีที่สุด นะครับเพราะว่าอะไร การสื่อสารผ่านอีเมลเฮียคิดว่าน่าจะดีที่สุดมัน ยังไงก็ถึงอะหรือข้อความ ถ้าคุณไม่ได้ขาย ID หรือคุณไม่ได้ลืมอีเมลเนี่ยยังไงก็ถึง นะครับ แล้วก็ให้เขาส่งเอกสารภายในเท่านี้เท่านี้ นะครับเคสเนี้ย ยังไม่เห็นต่างจังหวัดเลยนะ เห็นเฉพาะในกรุงเทพล้วนๆเลย AR01 กูงงมากหลายๆช่องก็งงถูกไหมเฮียก็งง นะครับ ซึ่งเฮีย เขาก็ไม่ได้ส่งมาให้เฮียตรวจสอบนะ ให้อัปเดตเอกสารเฮียก็ยังไม่ได้อัพ ก็ที่บอกว่าสุดท้ายแล้วอ่ะ เนี่ยแหละมันทำให้เห็นว่า1ถ้าคุณมีหลายแอปอย่างน้อยอ่ะในวันก่อนหน้านี้ที่คุณไม่มีอะไรวิ่งเนี่ย ไม่มีไลน์แมนวิ่งเนี่ยคุณยังใช้แอปอื่นวิ่งเพื่อหารายได้เสริมได้แต่อันนี้จริงๆแล้วมันเป็นความผิดของบริษัท จริงๆมันก็ไม่ควรให้ไรเดอร์วิ่งไปหาคุณเท่าไหร่หรอกนะครับแต่ว่าโอเคเขาก็ลงมารับเอกสารแล้วก็ขึ้นไป นะครับแล้วก็มีอีกวันหนึ่งคือวันที่11คือวันจันทร์เห็นมีคนนัดกันอยู่นะครับเดี๋ยวหาข้อความมาให้แล้วก็ แอดมินปอนเนี่ย เขาได้ทำกลุ่มหนึ่งมา กลุ่มนี้จะมี เจ้าหน้าที่ของไลน์แมนอยู่นะครับ คอย support อยู่ก็ เดี๋ยวเฮียจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เป็นการประชาสัมพันธ์เขา เพราะเฮียก็บอกเขาว่าเดี๋ยวเฮียช่วยประชาสัมพันธ์ นะครับ จะได้มีคนเข้ามา ร่วมกลุ่มกันเยอะๆนะครับ โอเค วันนี้เฮียมาพูดให้ฟัง อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด Subscribe ช่อง MNTV ให้เฮียตี๋ด้วยนะครับ สวัสดีครับ